สวัสดีพี่น้อง กลับมาพ้อกับหล้าคูบ้านนาพลัดถิ่นอีกแล้ว มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องราวเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยตั้งแต่เรียนอยู่อุดร ก็คือข้อยก็สิมีหมู่ต่างเอกอีกผู้หนึ่ง ขอใช้นามสมมุติว่าอีแก้ว อีแก้ว อีแก้วคนนี้ก็คือนางก็เป็นกะเทย ก็คืออยู่หอนำข้อย แต่ว่าอยู่คนละห้อง แต่ประเด็นก็คืออีแก้วเนี่ยมันสิเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยมีเรียนเช้า ก็จะมีเรียนบ่ายจั่งซี้นะ คือนิสัยของอีแก้วเนี่ยก็คือนางก็สิเป็นคนที่แบบว่าขี้เซาแหน่จักหน่อย ก็สิปลุกยาก ปกตินี่คือข้อยอยู่ชั้น 2 นางสิอยู่ชั้น 1 อีแก้วเนี่ยก็สินอนแม่นบ่ แล้วคือปกติโดยส่วนตัวข้อยนี่คือข้อยเป็นคนตื่นเช้า แล้วข้อยก็สิมักไปมหาลัยแต่เช้า ข้อยก็สิลงไปปลุกมันอยู่ตาราง ข้อยก็สิเคาะห้อง แก้ว ตื่นแล้วบ่ คันมันบ่ตอบ ข้อยก็สิยืนเคาะอยู่หั้นล่ะ ยืนเคาะจนว่ามันตื่น จนว่ามันตอบมาว่า เออ กูมีเรียนบ่าย โอเค นี่ก็สิจบไป ประเด็นคือ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นางไปฟังหมอลำ นางไปฟังหมอลำ แล้วนางก็ได้ไม้กลับมา ได้พลุกลับมา ประเด็นคือไปเจอผู้อยู่ที่หมอลำ แล้วก็แลกเบอร์ แลกไลน์ แลกอิหยังก็สารพัดอย่าง บัดนี้นางก็เลยนัดผู้มาห้อง นางก็เลยนัดผู้มาห้อง แล้วประเด็นคือนางเอาเงิน 1,000 ไว้ในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง นางเข้าไปอาบน้ำ หลังจากที่นางที่แบบนอนคุยกันกับผู้แล้ว นางก็เลยเข้าไปอาบน้ำ ปรากฏว่าผู้ก็เอิ้นเข้าไปในห้องน้ำว่า เอ้ย กลับก่อนเด้อ มันสิค่ำ อันนี้นางว่า นางเล่าให้ฟังเด้ อีแก้วก็ตอบมาว่า เออ เออ โอเค โอเค ปรากฏว่านางก็ออกมา นางก็ โอ้ หิวข้าว แต่งตัวแล้วแหละหิวข้าว มาเปิดเกะลิ้นชักใต้ตู้เครื่องแป้ง ปรากฏว่าเงิน 1,000 หายไป นางก็เลยตกใจเลย นางก็ อุ๊ย เฮ็ดจั่งใดดี บักนั่นแน่ๆ บักอันนั้นแน่ๆ บักผู้ชายแน่ๆ โทรไปก็บ่ติดแล้ว โทรหาบักผู้ชายนั่นก็บ่ติดแล้ว บักอันนั้นแน่ๆ ที่มันเอาไป เฮ็ดจั่งใดดี เฮ็ดจั่งใดดี อีแก้วก็เลยโทรหาข่อย เอา <laughs> อีแก้วก็เลยโทรหาข่อย น้อง ผู้ชายลักเงินกู ผู้ชายลักเงินกู 1,000 เฮ็ดจั่งใดดี ผู้ชายลักเงินกู 1,000 เดี๋ยว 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 แก้ว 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 ใจเย็นๆ อีหยัง อีหยัง กูสิไปแจ้งความ กูสิไปแจ้งความว่าผู้ชายลักเงินกู ข่อยก็เรียนอยู่แหมตอนนั้น บาดนี้ข่อยก็เรียนแล้วแล้ว ข่อยก็เลยกลับมาห้อง ข่อยก็เลยไปหามัน มันก็นั่งอยู่ในห้องหั้นล่ะ มันก็อารมณ์เสียอยู่ในห้อง ข่อยก็เลยกลับ ก็เลยเข้าไปคุยนำมันนี่แหละว่าเป็นจั่งใด มึง กูไปแจ้งความแล้ว เออ เป็นจั่งใด ตำรวจว่าจั่งใด ตำรวจบอกกูว่า เงิน 1,000 ที่ผู้ชายเอาไปนะ บ่แม่นกูบ่เอาให้มัน บ่แม่นเป็นค่าโตเขาบ่ เอา <laughs> ตำรวจว่าจั่งซั้นอีหลีติ เออ ตำรวจบอกว่า ไม่ใช่ค่าตัวผู้ชายเหรอ 1,000 อะ ไม่ใช่ตัวเองเอาให้เขาไปเหรอ พะนะ มัน ตำรวจว่าให้กูจั่งซี้แหม เอา โอ้ย ไปแจ้งความก็ส่ำไปขายความโง่ให้ตำรวจเห็น ก็ยังว่า โอ้ย นี่ล่ะหมู่ข่อยมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ มีแต่แนวเป็น เดี๋ยวมันมีวีรกรรมหลายอย่างอยู่ อีแก้วนี่ เดี๋ยวข่อยสิเอามาเล่าสู่ฟัง แต่ว่ามื้อนี้น่ะ เอามาเล่าสู่ฟังก็คือเรื่องของผู้ชายหลอยเงินนางไป 1,000 นางไปแจ้งตำรวจ ตำรวจพัดเว้ากลับมาว่า ไม่ใช่ค่าตัวผู้ชายเหรอ เงิน 1,000 น่ะ พะนะ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คันมักก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้หล้านำแหน่เด้อ เดี๋ยวหล้าสิหาเรื่องต่างๆ มาเล่าสู่ฟัง หลายเรื่องอยู่ มีหลายเรื่องที่อยากเล่าอยู่ แต่ว่าบางเทื่อมันก็เล่าบ่เป็นเรื่องเป็นราว ต้องขอเวลารำลึกแหน่จักหน่อยเด้อ สำหรับมื้อนี้ ฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี บ๊ายบาย